คุณเดินไปไหนวะไม่รู้อ่ะเดินไปไหนไม่รู้อ่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ ICT พลานะคะ วันนี้เราก็จะพาไปดูสนามการเลือกตั้งของโรงเรียนพระพุทธบาทพลานุกูลวิทยา ประจำปีการศึกษา 2564 ในปีนี้เป็นการเลือกตั้งแบบออนไลน์ จะเป็นยังไง เราไปดูกันค่ะ ค่ะจุดนี้นะคะก็จะเป็นจุด รายชื่อผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงนะคะ การเลือกตั้งประธานสภานักเรียนประจำปี 64 นะคะ ก็จะเป็นรายชื่อของน้องๆนะคะ ที่จะต้องมาดูก่อนการเลือกตั้งนะคะ ก็จะเป็นรายชื่อก็จะให้น้องๆนะคะ ได้ดูเลขประจำตัวและเลขบัตรประชาชนแล้วก็ชื่อของตัวเองนะคะ ว่าถูกต้องตามที่โรงเรียนได้ทำไว้หรือเปล่านะคะ ค่ะสำหรับจุดนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดการลงทะเบียนของนักเรียนนะคะ ก่อนขึ้นเลือกตั้งอีกรอบนะคะ ก็จะเป็นจุดการแสดงว่าเราถูกต้องนะคะ ก็จะมีบัตรนะคะ เป็นบัตรแสดงรหัสกับบัตรรายชื่อนะคะ เพื่อที่จะขึ้นมาแสดงตัวตนว่าเรามีสิทธิ์การลงคะแนนจริง ๆนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่คือการมีสิทธิ์การเลือกตั้งนะคะ จะเห็นได้ว่าโรงเรียนเรานะคะ จะไม่เรียกมาเป็นแบบทั้งโรงเรียนนะคะ เราจะเรียกเป็นนอกห้องมาค่ะ เพื่อมาตรการของเรานะคะ เป็นการเว้นระยะห่างไม่แออัดเกินไป เพื่อลดการติดโควิดนะคะ ค่ะ เราก็จะขึ้นไปดูบนสนาม เลือกตั้งของโรงเรียนพุทธบาทพลานุกูลวิทยานะคะ เดี๋ยวจะเป็นไงเราต้องขึ้นไปดูกันค่ะ ตามดิฉันมาเลยนะคะ ตามขึ้นมาค่ะ ตามมาเลยนะคะ เราก็จะไปดูกันนะคะว่าบรรยากาศเป็นไงนะคะ จุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดสนามเลือกตั้งของโรงเรียนพุทธบาทพลานุกูลวิทยานะคะ เราก็จะใช้ห้องคอมนะคะเป็นการเลือกตั้งแบบออนไลน์นะคะ ตามเข้ามาดูกันเลย ค่ะจุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดห้องคอมพิวเตอร์นะคะที่เราใช้เป็นสถานที่ในการเลือกตั้งนะคะก็เราก็ใช้ห้องคอมนะคะแล้วก็ ใช้คอมนะคะคอมนี้นะคะก็เป็นคอมแบบไฮเทคนะคะแบบว่าใช้เลือกตั้งอะไรได้อย่างนี้นะคะ โรงเรียนเราก็จะมีแบบอะไรที่ไฮเทคมากนะคะดูคอมค่ะ เราก็จะเว้นระยะห่างไว้ด้วยนะคะเราก็จะเปิดไปตัวหนึ่งเว้นตัวหนึ่งปิดตัวหนึ่งไว้นะคะแล้วก็เปิดตัวหนึ่งเพื่อการเว้นระยะห่างนะคะ ค่ะแล้วก็เราก็จะมาสัมภาษณ์น้องๆนะคะที่มาเลือกตั้งในวันนี้นะคะเราก็จะมาถามความรู้สึกน้องๆว่ารู้สึกยังไงกันบ้างค่ะกับการเลือกตั้งในรูปแบบใหม่นะคะ น้องรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้เลือกตั้งรูปแบบใหม่คะ
ก็รู้สึกดีค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยวุ่นวาย
อ๋อค่ะ แล้วน้องคนนี้รู้สึกไงคะ
รู้สึกทันสมัยค่ะแล้วก็แบบว่าแบบไม่ต้องแบบว่า รู้สึกปลอดภัยค่ะรู้สึกปลอดภัย
ใจเย็น อ๋อโอเค แล้วน้องคนนี้รู้สึกไงบ้างคะกับการเลือกตั้งรูปแบบใหม่คะ
รู้สึกสะดวกสบายไม่วุ่นวายในการเลือกตั้งค่ะ
อ๋อแล้วน้องคนนี้ล่ะคะรู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกดีค่ะรู้สึกสะดวกสบายที่การ
รู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึกสะดวกสบายขึ้นค่ะเข้ากับแต่ก่อน
ก็เห็นได้ถึงความสะดวกสบายแล้วก็ทันสมัยของโรงเรียนเรานะคะก็เป็นการเลือกตั้งรูปแบบใหม่นะคะ แบบไฮเทคมากค่ะ ก็ ดูรู้ได้เลยนะคะว่าน้องๆชอบการเลือกตั้งแบบใหม่มากกว่านะคะแล้วก็ประหยัดทรัพยากรไปในรูปแบบหนึ่งเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะ ค่ะก็นี่เราก็จะมาสัมภาษณ์นักเรียนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะเป็นนักเรียนที่สวยนะคะในระดับชั้นม.ปลายนะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์กันนะคะว่ามีความรู้สึกไงคะที่ได้เลือกตั้งในรูปแบบใหม่นะคะ
ต่อไปเอาโทรศัพท์สแกน QR code ด้านหลังลูก ส่วนประกอบเครื่องบิน แล้วสแกน QR code ด้านหลัง
ค่ะเราจะมาสัมภาษณ์นะคะก็น้องรู้สึกบ้างไหมคะว่าในการเลือกตั้งรูปแบบใหม่
แล้วก็วิ่งเก็บให้
แบบไฮเทคเนี้ยค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ
มาใหม่หนูเลือกโทรศัพท์มั่ว
ก็รู้สึกสะดวกดีค่ะแล้วก็ง่ายสบาย
เครื่องไหนก็ได้ค่ะที่เปิดอยู่
อ๋อ แล้วน้องคนนี้รู้สึกไงบ้างคะ
เป็นการ ค่ะสะดวกสบายแล้วก็
ไม่ต้องใส่แล้วลูกเอารอบเดียวพอ
ใช้งานได้ง่ายด้วย
อันนี้เขาบอกว่าเลือก
น้องคนสุดท้ายนะคะเราจะมาถามความรู้สึกน้องคนสุดท้ายว่ารู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ไป
ก็ดีค่ะแบบใช้เทคโนโลยีแบบมาใช้แบบมันสะดวกขึ้น
สแกน QR code อ่ะ มาใหม่ใส่รหัสนักเรียนลงไปนะคะกดคำว่าส่งยังส่งเสร็จแล้วกดคำว่าส่ง
โอเคขอบคุณมากนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มนักเรียนที่แบบว่าน่ารักใสๆแบวๆนะคะแล้วก็จะมาสัมภาษณ์น้องๆว่าน้องมีความรู้สึกไงคะในการเลือกตั้งรูปแบบใหม่คะ
ดี
ค่ะขอบคุณค่ะ
ดีค่ะทันสมัยดีค่ะ
น้องนี่นะคะรู้สึกไงบ้างคะ
ดีค่ะไม่ต้องเจอคนเยอะไม่ต้องเป็นโควิด
เลิศมากค่ะเห็นไหมคะว่าความรู้สึกน้องๆของเรานะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณมาก
ไปถ่ายรูปก่อนสิน้ำมือค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับบรรยากาศการเลือกตั้งประธานนักเรียนชุดใหม่ในปีการศึกษา 2564 ของโรงเรียนพระพุทธบาทพลานุกูลวิทยานะคะก็จะเห็นได้ว่าบรรยากาศราบรื่นนะคะแล้วก็สนุกสนานตามกันไปนะคะและเราก็ป้องกันโควิดด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้โรงเรียนเราเนี่ยแออัดกันเกินไปนะคะในการเลือกตั้งและเราก็ ใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยการลดทรัพยากรกระดาษนะคะ และเราก็ทำให้ห้องคอมของเราเนี่ยมีความเทคโนโลยีมากขึ้นนะคะก็ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรายการ IPT พลานะคะก็วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย